แดงไหม
โอ้โหกรีด
เหม็นหรอไม่เหม็นนี่ก็กลิ่นกระเทียมนะคะ กระเทียมรากผักชีพริกไทยตำตำตำเนี่ยหมักค้างคืนไว้แล้ว นมสด
อ่าอากรีดอะ
น้ำมันหอย
รากรีด
นะคะ
เผาเสร็จ
เดี๋ยวมาช่วยกันเสียบไม้ ติ้ว ติ้ว
ไม้ก็มีแค่นั้นนะ
ปิ้ง แดงง่ายเลยหมูบ้านนี้ มีไม้ไม่พอว่ะลืมหยิบ มาจากร้านไม้
กลิ่นเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ MK อย่างนี้เลย
ถ่ายเห็นหมูนี่สิ
กระเทียมกระเทียมอะไรเนี่ยหมูอะแดงแดง
หมูแดงนี่หมักข้ามคืนแล้วเนี่ยเนื้อมันน้ำมันแห้งหมดแล้วเนี่ย
ก็นี่
น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อแล้วเนี่ย ท้องร้องอีกแล้วลูกฉัน ท้องร้องทั้งวันไม้ไม
ชีวิต้ที่รัก
หมู เขาเรียกว่าหมูไม้แต่ถ้าปิ้งเสร็จเขาก็เรียกว่าหมูปิ้ง
เขาเรียกว่าหมูไม้ปิ้ง
มันจะดูเหมือนแห้งๆใช่ไหม มันก็จะกวนน้ำซอสเนี่ย มาราด แต่งให้สวยงาม อันนี้ไม่มีไม้ หมูปิ้งไร้ไม้ มีไม้ได้5ไม้มั้ยในนี้3ไม้หรือ2ไม้อยู่ในเตานะ สวยงามเดี๋ยวรอข้าวเหนียวมากินแล้วน้ำเหลือ น้ำหมักหมูเนี่ยมันเยิ้มๆนะ
ไปกวนแล้วก็มาราด
ท่านผู้ชม
น่ากิน
มันก็หยาดเยิ้ม ได้ เป็นไงคะเยิ้มไหมคะ360องศา พาโนรามา <laughs> มีไม้แค่กี่ไม้ one two three four five หมูปิ้ง5ไม้ดูข้าวเหนียวกันว่าได้ยัง สุกแล้วเนี่ยได้แล้วข้าวเหนียวไมโครเวฟ Easy easy by Pranee
ไม่เบา
ได้แล้วค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียว หมูปิ้ง โอเค ทุ่ม
ก็ดูจากหุ่นกะ สีท้องฟ้าก็รู้แล้วนะ
<laughs> นาฬิกาโชว์4 ทุ่ม เชฟ testing
อืม
อืม
อร่อยนะ ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่อร่อยอะแบบ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดำเดี๋ยว
คือมันรสชาติเราอะ
รสชาติบ้านเรา
ก็เลยอร่อย
รสชาติบ้านเฮา
ข้าวเหนียวก็โคตรเร็วเลย
<laughs> เลือดเหลือทันใจ อ่ะ นี่ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเหรอ มิชลินกี่ดาว
หลายดาวก็แล้ว
<laughs>
หนังก็สนุก
เหรอหนังก็สนุกโอ้โหกินหนังเขาไอ้ยดูหนังกินหนัง ดูหนังเขาข้าวเหนียว หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวกินแล้วจะอ้วน
อืม อืม
อืม
Easy easy by Chef เมย์ป่ะ เมซู
อืม พอแล้ว
หมดแล้วนะอืมอร่อยอ่ะ แม่ อิ่มนี้เพื่อลูกนะ
เมนูลูกรักอะ
เมนูลูกรัก
โอ้โหมันแผลบเลย
เยิ้มละ